ทำไมคนที่เป็นกรดไหลย้อนเนี่ยจะมีความรู้สึกว่ามันร้อนรุมๆเหมือนเป็นไข้ แต่พอไปวัดไข้ปรากฏว่าไข้ไม่ขึ้น คนที่มีปัญหากรดไหลย้อนก็คือเกิดการอักเสบเกิดขึ้นภายใน ไม่ว่าจะเป็นระบบการย่อย การขับถ่ายที่มีของเสียมีพิษตกค้างภายใน ระบบการย่อยที่ไม่สมบูรณ์ หรือว่าแม้กระทั่งการดื่มน้ำที่ไม่เพียงพอค่ะ ตรงนี้ก็จะทำให้ภายในร่างกายเนี่ยมีความร้อน แล้วพอเกิดการอักเสบเขาก็จะเกิดเป็นเปลวของความร้อนที่เราเรียกกันว่ากำเดา เปลวของความร้อนตัวนี้แหละค่ะที่มันเกิดขึ้นในช่องท้องเขาก็จะลอยตัวขึ้น เมื่อมันมาถึงบริเวณหัวใจค่ะ เขาก็จะเบียดหัวใจหัวใจก็จะร้อน มันขึ้นมาข้างบนก็จะออกมาเป็นเรอ ถ้าเลยจากปากไปแล้ว เมื่อขึ้นไปด้านบนบางคนคือจะมีลมกองละเอียดที่ลอยขึ้นไปที่ตา ตาก็จะร้อนบางคนคือตาแดง แล้วก็ขึ้นไปที่กะโหลกศีรษะก็จะมีอาการมึนงงวิงเวียนเป็นไมเกรนด้วย บางคนบอกเลยนะคะ บอกว่าแค่จับตัวเนี่ยก็จะรู้สึกเลยว่าตัวร้อน ซึ่งก็เป็นอย่างนี้มานานแล้วว่าแสดงว่าข้างในก็มีเปลวความร้อน มีกำเดา แล้วก็มีการอักเสบเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นสิ่งนี้ค่ะเราก็สามารถจะแก้ได้ด้วยการลดความร้อนในเลือดขับเอาของเสียออก เพราะบางทีการที่เรามีของเสียเกิดขึ้นในระบบการขับถ่ายที่ไม่ถ่าย สามสี่ วันส่วนใหญ่คนเป็นกรดไหลย้อนจะเกิดปัญหานี้ค่ะ ก็คือไม่ค่อยถ่าย เมื่อไม่ค่อยถ่ายพิษตกค้าง ก็จะเกิดการหมัก ก็เกิดเป็นลม เกิดเป็นแก๊ส เกิดเป็นความร้อนขึ้น อาการแบบนี้ค่ะก็จะทำให้ตัวเนี่ยร้อนได้ จะทำให้ตาเนี่ยแดงได้ ดังนั้นค่ะเพียงแค่เราขับถ่ายให้เป็นเวลา แล้วก็ถ้าขับถ่ายเองไม่ได้อาจจะต้องหาผลิตภัณฑ์นะคะ เป็นสมุนไพร เป็นผลิตภัณฑ์ใดก็ตามที่มาช่วยในการแบ่งเบาภาระตรงนี้ แล้วก็แก้ปัญหากรดไหลย้อน ซึ่งปัญหากรดไหลย้อนค่ะ นอกเหนือจากการไม่ขับถ่ายแล้วค่ะ เขาก็ยังจะไปกระทบกับตับ ทำให้ตับร้อน ทำให้นอนไม่หลับ ทำให้ระบบประสาทมีความตึงเครียด มีความเครียด มีความวิตกกังวล ก็จะมีอาการที่เราเรียกกันว่าตาแข็งตาค้างนอนไม่หลับ จะกระทบกับระบบการทำงานของระบบย่อยและการดูดซึม ก็จะทำให้น้ำหนักเนี่ยลด เมื่อน้ำหนักลดค่ะ ก็จะมีความวิตกกังวลเพิ่มขึ้นว่าเรามีปัญหาอะไรหรือเปล่า ดังนั้นค่ะ อยากจะบอกว่าคนที่เป็นกรดไหลย้อนมาสักระยะหนึ่ง ก็ไม่จำเป็นนะคะว่าจะต้องมีอาการจุกแน่น อาจจะต้องมีการเลอบ่อยหรืออะไรก็ไม่จำเป็น มันมีอาการหลากหลาย ขึ้นอยู่กับว่าเขาไปกระทบกับปัญหาระบบไหน ระบบนั้นก็มีปัญหา ถ้าหากคุณผู้ชมมีปัญหาแบบนี้ค่ะ ก็สามารถปรึกษาได้นะคะ เพียงแค่พิมพ์ข้างล่างคอมเมนต์นี้นะคะว่าสนใจจะดูแลปัญหากรดไหลย้อน ก็ดิฉันจะส่งเมนูเกี่ยวกับอาหารเพื่อที่จะหลีกเลี่ยงปัญหากรดไหลย้อน จะช่วยให้สามารถทานอาหารได้ ไม่กลัวอาหารจนเกินไป แล้วก็ไม่ทำให้จุกแน่น เพราะว่าเราจะต้องทราบนะคะว่าอาหารที่ทานจะต้องเป็นอาหารที่จะไม่ไปกระตุ้นทำให้อาการกรดไหลย้อนกำเริบ ตรงนี้จะเป็นหนึ่งในวิธีการในการที่จะแก้ปัญหากรดไหลย้อน โดยทำไปพร้อมๆกับการกินยาเพื่อที่จะลดปัญหากรดไหลย้อน ดูแลทุกระบบที่เกี่ยวข้องว่ามันไปเกี่ยวข้องกับระบบไหนก็เข้าไปดูแลระบบนั้น ถ้าหากคุณผู้ชมสนใจที่จะแก้ปัญหาทักมาที่ใต้คลิปนี้ค่ะนะคะ แล้วก็ไม่ลืมที่จะกดถูกใจติดตามและก็แชร์ต่อเป็นกำลังใจกันด้วย และเราพบกันในคลิปสุขภาพครั้งต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ